ครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะค่ะ
เอาละตอนนี้นะฮะ
อืม
1,375.84 จุดนี่คือดัชนีตลาดหุ้นไทยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่เปรมสุขชลทานวานิชนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยอยู่กับพวกเราครับสวัสดีครับพี่เปรมสุขครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เปรมสุข
ครับผมสวัสดีครับคุณศักดิ์คุณหมดแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็สวัสดีทุกท่านด้วยครับผมครับ
ดูภาพของตลาดนะฮะมันก็สุดจะผันผวนเลยนะพี่เปรมสุขนะเพราะว่าบางทีก็ไต่ขึ้นไต่ขึ้นเสร็จปุ๊บกระโดดลงอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยมันโดดลงมาพอสมควรนะฮะมันเกิดจากอะไรครับพี่เปรมสุขครับ
อืม ค่ะ
จริงๆตอนนี้ก็เหมือนกับภาพของตลาดดูใช้คำว่าน่าจะชัดเจนที่สุดน่าจะเหมือนขาดความมั่นใจเนาะคำว่าขาดความมั่นใจก็
ค่ะ
เราก็จะเห็นสะท้อนผ่านวอลุ่มการซื้อขายถือว่าน้อยมากนะเราถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะเงียบแล้วก็ภาพของราคาถ้าเอาตามตัวของทางเทคนิคก่อนแล้วกันก็พยายามสร้างฐานแถว
อืม
1,350 แล้วก็พยายามดีดตัวกลับขึ้นมาแต่การเด้งแต่ละครั้งเหมือนขาดแรงนะครับคำว่าขาดแรงก็คือดีดตัวขึ้นมาไฮมันดูเตี้ยลงเรื่อยๆนะอย่างชุดหลังสุดเนี่ยขึ้นไปไม่ถึง 1,400 ดีด้วยซ้ำไปเราเคยคิดว่าถ้าการดีดตัวขึ้นไปเนี่ยมันควรจะมีการ break high ก่อนหน้าให้ได้ก็ไปได้แค่ 1,400 แล้วก็ภาพที่เมื่อสักครู่นี้คุณแสบโชว์ยึกยักยึกยักอยู่จะเห็นว่า
<laughs>
เหมือนถอยไม่ลึกแต่มันลงมาเรื่อยๆนะครับคือดีดน้อยแล้วก็ปิดในเกณฑ์ค่อนไปทางต่ำดีดไม่ไกลปิดเกณฑ์ค่อนไปทางต่ำก็ทำให้อย่างน้อยๆเนี่ยภาพใกล้สุดเส้นกดตัว high to high จะลากจากแนวไหนก็แล้วแต่เนี่ยยังเป็นตัวกดดันอยู่มันก็สะท้อนว่าภาพของนักลงทุนในตอนนี้แม้จะเชื่อว่าหุ้นอาจจะไม่ได้ถอยแรงอันนี้คือมุมมองส่วนใหญ่ในตลาดในตอนนี้เนี่ยแต่ถ้าเอาเงินมาลงเพิ่มใหม่แต่ยังไม่เห็นการปรับตัวขึ้นไกลๆเนี่ยก็ดูไม่ค่อยคุ้มเสี่ยงสักเท่าไหร่นะครับยิ่งตอนนี้อย่างที่เห็นกันก็ไม่ว่าจะเป็น VI รายใหญ่เหมือนกระทั่งนักลงทุนรายใหญ่ก็เริ่มมองหมุนไปต่างประเทศอะไรกันมากขึ้นก็เตือนละหรือว่าสะท้อนแล้วว่าภาพของการลงทุนในหุ้นไทยในตอนนี้เนี่ยดูขาดแรงหนุนแรงส่งกันเรามีตัวเลือกอื่นที่ดูน่าสนใจหรือน่าเซ็กซี่มากกว่านะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เคยมองว่าเราน่าจะวิ่งตามจีนนะช่วงหลังจีนดูดีขึ้นบ้างนะครับทั้งจีนฮ่องกงหุ้นไทยก็ยังนิ่งๆอยู่แล้วก็เรื่องมาตรการเราขยายเวลาเทรดมาอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยดูยังไม่ค่อยตอบโจทย์นะถึงแม้เวลาจะเพิ่มขึ้นแต่คิดว่าจะไปดึงให้นักลงทุนต่างประเทศหรือว่าคนที่เทรดในช่วงนั้นกลับเข้ามาก็ยังไม่เห็นภาพนั้นก็สะท้อนในเชิง negative แล้วกันว่าในตอนนี้เนี่ยแม้จะหลายๆตัวดูนิ่งๆยังรอภาพไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบเนี่ยหุ้นไทยอยู่ในโซนต่ำแต่ไม่ค่อยดีดตัวกลับสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นปัจจัยในเชิงอย่างนั้นแล้วก็ภาพที่เห็นอีกตัวหนึ่งคือเรายังไม่เห็นตัวหุ้นใหญ่นะที่ในลักษณะที่เรียกว่าขึ้นกันเป็นรอบดีๆหรือปรับตัวขึ้นไกลๆเมื่อสักครู่นี้ได้ยินคุณสะพูดเรื่องน้ำมันราคาน้ำมันสูงขึ้นมาขนาดนี้ทั้งสผ.ปตท.ก็ไม่ค่อยได้เด้งเท่าไหร่
ค่ะ อืม
โรงกลั่นก็ดีขึ้นมาก่อนหน้านี้พักหนึ่งแต่ตอนนี้ก็ลอยอยู่ในโซนสูงนะมันก็ขึ้นต่อไม่ค่อยไหวก็เลยกลายเป็นว่า หลายๆปัจจัยฮะที่มาเป็นตัวพยายามช่วยบวกเดิมก่อนหน้านี้เราควรจะเห็นการยกตัวขึ้นไกลกว่านี้น้ำมันมันขึ้นมา80กว่าเหรียญละโรงกลั่นก็นิ่งอยู่ในโซนบนหลังจากแกว่งขึ้นมาแล้วก็ปตท.กับสผ.ไม่ได้เด้งแรงสวนตลาดอะไรกลับขึ้นมานะครับเรื่องของนักท่องเที่ยวดูมีสภาพดีขึ้น AOT ก็พยายามเด้งบ้างแหละแต่ก็ดูเด้งไม่ค่อยไหวมันก็เลยออกในภาพอาการว่าภาพของตลาดยังน่าจะต้องใช้การพักตัวนานมากขึ้นนะครับเพราะว่าการดีดตัวขึ้นมาในตอนนี้เนี่ยแฟลตออกข้างและทำท่าจะซึมๆตัวลง เครื่องมือง่ายสุดทั้ง MACD กับ RSI ก็ออกอาการคล้ายกับตัวตลาดนะเหวี่ยงตัวล้อไปตามทิศทางของมันก็คือ MACD ก็แกว่งอยู่ใกล้ๆเส้นศูนย์แหละไม่ยอมขึ้นเป็นบวกสักทีหนึ่งแต่ก็ถอยลงไปไม่ลึก RSI ก็แกว่งตัวแถวๆเขต50นะก็สัญญาณอีกตัวหนึ่งถ้ามองในแง่ของทางเทคนิคบ้างแล้วกันก็ถือว่าภาพของราคาเนี่ยถ้ามันจะเป็น double bottom หรือ triple bottom เนี่ยการดีดตัวมันควรจะแรงกว่านี้นะพอมันเริ่มไม่ดีดตัวเนี่ยถึงแม้จะมีฐานสำคัญ 1,350 เอาอยู่มาหลายรอบแล้วแต่ดูในตอนนี้เนี่ยถ้า high มันเตี้ยลงมาเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ยกลายเป็นว่าภาพมันอาจจะไม่ใช่เป็นรูปแบบของ double bottom หรือ triple bottom แล้วสิมันอาจจะเป็น triangle ก็คือเป็นตัวสามเหลี่ยมแทนหรือเปล่าไอ้ภาพตรงนี้อาจจะต้องระวังเพิ่มมากขึ้นนะครับในแง่เชิงเทคนิคนะแล้วก็ช่วงสั้นๆวันนี้มาเป็นวันสิ้นเดือนพอดีด้วยการ closing price ของวันนี้ถือว่าเป็นตัวที่มีนัยยะในภาพของ
อืม
monthly ด้วยนะครับก็คงต้องระวังกันนิดนึงแล้วกัน สัญญาณตอนนี้ยังขอมองในภาพเดิมก่อนว่าแถวฐานสำคัญ 1,350 เนี่ยยังน่าจะเป็น support ที่ดูแข็งแรงอยู่นะเราก็ยังเชื่อว่าเอาตามภาพอยู่ตรงนั้นเนี่ยยังไม่ย่อต่ำกว่าตรงนี้ลงมาหลายๆแนวมันอยู่แถวๆนั้นนี่ก็ยังน่าจะพอที่จะมีลุ้นในการดีดตัวขึ้นมาได้แต่ถ้าต่ำกว่านี้เนี่ยทรงจะเริ่มดูไม่สวยนะครับทั้งในตัวของ weekly monthly อาจจะดูแย่ขึ้นเพราะว่าเป็นภาพถ้าเป็น triangle และหลุดขอบล่างสามเหลี่ยมเนี่ยมันก็คือสัญญาณ negative นะครับอันนี้ก็เป็นภาพเชิงลบแล้วกันแต่ถ้ายังยืนได้อยู่เนี่ยโอกาสที่ยังพอมีก็คือไม่ว่าจะมีเหตุผลหรือปัจจัยอะไรก็แล้วแต่ถ้าเซ็ตมันกระตุกเหนือเส้นกดระยะสั้นตอนนี้อยู่สัก 1,385 ที่เมื่อสักครู่นี้คุณแสบตีนะครับคร่าวๆเนี่ยก็อาจจะเป็นภาพที่เป็นบวกมากขึ้นนะแต่การฟื้นตัวจะไปไกลไหมก็คงยังไม่ได้ไกลนะก็อาจจะเล่นเหวี่ยงอยู่ในกรอบประมาณฐานเดิมนะครับ1385เป็นด่านแรกผ่านได้อาจจะมองสัก 1,400 บวกลบอาจจะเป็นเป้าหมายประมาณนั้นนะครับและแนวตอนนี้ถ้าจะมองว่าเลือกหุ้นไทยสำหรับลงทุนถูกแล้วถือยาวมันยังดูเหมือนไม่ใช่จังหวะนะครับเพราะว่า volume มันไม่ได้เข้ามา support อะไรสักเท่าไหร่ข่าวบวกมาราคาดูขึ้นไม่ค่อยไหวนะครับแล้วก็การในการพักตัวก็อย่างที่เราเห็นตามภาพสั้นๆอย่างน้อยๆ 2-3 week หลังสุดขึ้นไม่เยอะถอยไม่เยอะแต่เป็นเหมือนภาพค่อยๆซึมตัวลงนะครับสัญญาณที่ต้องระวังก็คือฐานเดิม 1350 ไม่ควรจะหลุดณตอนนี้ถ้าให้เลือกข้างยังคิดว่ายังน่าจะยืนได้อยู่นะครับถ้าเป็นตามนั้นก็ยังตามดูอยู่เอาเป็นภาพกรอบระยะสั้นก็แนวรับ 1,370 ยังพยายามยืนอยู่แถวในช่วงสั้นๆแถวนี้นะครับก็ยืนให้ได้แล้วกันถ้ายืนได้โอกาสในการดีดตัวก็ยังน่าจะพอมีค่อนข้างจะเยอะแต่ถ้ายืนไม่อยู่เนี่ยเราต้องระวังละว่าการ test 1,350 รอบถัดไปอาจจะยืนไม่ได้นะครับแต่ก็ดูตอนนี้ 1370 1350 เป็น2แนวรับใกล้ๆแนวต้านสำคัญเส้นกดตีกลมๆสัก 1,385 แล้วกันผ่านได้ถึงจะเริ่มดูหายใจได้ทั่วท้องมากขึ้นครับค่อยลุ้นการขึ้นไปทดสอบสัก 1,400 จุดบวกลบประมาณนี้นะครับคุณศักดิ์คุณหมดครับ
อืม
ค่ะ
ครับผมอ่ะเห็นภาพชัดเจนฮะทีนี้ก็ต้องเลือกหุ้นแล้วแหละพี่เปรมสุขเอาหาหุ้นไหนอย่างไรดีล่ะ
โอเค <coughs> ก็ วันนี้ตัวเลือกแรกขอดูตัวอย่างแบงก์ KTB หรือกรุงไทยแบงก์แล้วกันนะครับก็จะเห็นว่าภาพของราคาก่อนหน้านี้ดูไม่ค่อยเด่นนะครับก็เรียกว่านิ่งอยู่โซนด้านล่างถ้ามองจากภาพจะมองเป็นตัวพักด้านล่างเป็นรูปแบบเพชรไดมอนด์ก็ได้แล้วก็เริ่มมีการกลับตัวขึ้นมาสัญญาณนี้ทำแท่งเขียวนะมีการแท่งเขียวแล้วก็ sideway ออกข้าง 4-5 วันทำการหลังสุดเนี่ยออกข้างแต่วิ่งอยู่บนเส้นค่าเฉลี่ย 5 วัน เตือนหรือว่าสะท้อนภาพว่าดูแข็งกว่าตลาดอยู่ว่าราคาหุ้นนั้นเซ็ตดูไม่ค่อยขึ้น KTB ก็ sideway ออกข้างแต่เป็นการ sideway อยู่บนเส้นค่าเฉลี่ย 5 วันได้อยู่แล้วก็ภาพของ MACD ค่อยๆเดินหน้าขึ้นนะครับแล้วก็ภาพล่าสุดกลับมายืนในโซนบวกได้ละภาพช่วงสั้นของราคาก็มี break high สั้นๆกลับขึ้นมาก็ถือเป็น choice ตัวเลือกแล้วกันว่าโซนแถวนี้สัก 16.5 จนถึง 16.7 นี่น่าจะเป็นแนวรับใกล้ๆได้ครับเส้นค่าเฉลี่ย 5 วันเป้าหมาย 17.60 บาทก็เป็นการขึ้นไปปิดช่อง gap ที่เคยเปิดไว้นะครับเป็น target แรกไกลหน่อยอาจจะมองสัก
ค่ะ
18.30 บาทแถวนั้นนะครับในกรณีผิดทางก็หลุดสัก 16.30 บาทแล้วกันใครใช้เป็นแนว cut loss ก็มองจากภาพ MACD ยกขึ้นราคาดูแข็งกว่าตลาดเนื่องจากเป็นแกว่งอยู่บนเส้น 5 วันได้อยู่ก็น่าจะมีโอกาสแนวต้าน 17.6 แล้วก็ 18.3 ไม่สวยเมื่อไหร่ก็ต่ำกว่า 16.30 บาทลงมาเราใช้เป็นแนวในการ cut loss นะครับ อีกตัวเลือกหนึ่งเราดู choice หุ้นไซส์เล็กๆอย่างตัวของเอราวัณกรุ๊ปนะครับ
ค่ะ
ERW ก็มองสัญญาณดูสวยของแท่งราคาเมื่อวานดีดตัวทำแท่งเขียวโดย volume ขยับกลับขึ้นมานะครับวันนี้อาจจะยังดีดตัวไม่ไกลแต่ทรงยังยกตัวขึ้นต่อแล้วก็ภาพราคา 3-4 แท่งหลังสุดทำแท่งเขียวนะคือเปิดต่ำแล้วก็เดินหน้าขึ้นต่อมา2วันละวันนี้ถ้าเอาตอนนี้ทรงราคาก็เหมือนจะมีการเดินหน้าสร้าง high ระยะสั้นขึ้นไปได้ MACD มี positive divergence นะครับตอนทำ low เนี่ย MACD ยกขึ้นแล้วก็ตอนนี้แกว่งตัวหาเส้นศูนย์ RSI ก็คล้ายกันเริ่มผ่านแนว 50% ขึ้นมาละก็มองตัวแรกเป็นตัวไซส์กลางๆมองเล่นกรอบกว้างหน่อยถ้าใครชอบภาพหุ้นเล็กๆไซส์เล็กๆอาจจะลุ้นแถวๆตัวเอราวัณได้นะครับมองเป้าหมายสัก 4.94 บาทเป็น target แรกนะครับไกลหน่อยก็ลุ้นเบรก5บาทขึ้นไปสัก 5.15 บาทแล้วกันเป็น2เป้าหมายในการ trading เก็งกำไร ผิดคาดเราใช้การหลุด 4.52 บาทนะครับเป็นแนว cut loss ก็เป็น2 choice ครับตัวใหญ่หน่อยก็เลือกกรุงไทยแบงก์ดูแข็งกว่าตลาดภาพยังมีโอกาสเดินหน้าขึ้นได้ต่อจากการยืนบนเส้น
ค่ะ
5 วัน แล้วก็ตัวไซส์เล็กเลือกเอราวัณที่เบรกขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ยังดูทรงยังมีโอกาสไปได้ต่ออยู่ประมาณนี้ครับผมครับ
ครับผมอ่ะนะฮะวันนี้อาจจะต้องคำถามเยอะหน่อย
ค่ะ เยอะหน่อยค่ะ
นะครับเชิญครับพี่มนต์ครับ
ค่ะ หนูขอต่อแบงก์อีกอันหนึงก็คือแบงก์ของ SCB ล่ะคะพี่เปรมสุข
ได้ครับ SCB <coughs> คือภาพของ SCB คือก่อนหน้านี้มันดีดตัวแรงขึ้นมาจาก choice หรือประเด็นของเงินปันผลนะครับแล้วก็ภาพหลังจากนั้นเนี่ยพอขึ้นมาเกินสัก112
ค่ะ
บาทขึ้นมาดูขึ้นไม่ค่อยไหวคำว่าขึ้นไม่ค่อยไหวเราอาจจะเห็นราคาพยายามเดินหน้าขึ้นต่อแต่เครื่องมือประกอบ MACD มันออกข้างออกข้างยังไม่พอเริ่มถอยต่ำกว่า Signal Line ด้วยก็เตือนว่าถ้าจะเข้าไปเล่นตอนนี้ดูไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับดูในเกณฑ์ค่อนไปทางสูง RSI ก็ลอยขึ้นไปเกิน 70 แล้วก็เริ่มมีการพักตัวงั้นสัญญาณตอนนี้คงเหมาะสำหรับคนที่ยังมีอยู่นะครับอาจจะถือรอลุ้นว่าจะถอยลงมาไม่ลึกอาจจะมีโอกาสที่จะขายเรียกว่าไงขายทำกำไรได้นะครับหรือว่าจะถือรอรับปันผลแล้วค่อยรอไปซื้อเพิ่มใหม่อาจจะเป็นสัญญาณประมาณนั้นก็คือไม่เหมาะสำหรับการเข้าไปซื้อเพิ่มในช่วงนี้นะครับอาจจะรอหลังรับปันผลถอยลงมาอาจจะย่อลงมาสักแนวแก็บที่เคยเปิดไว้นะครับ107 108 ตรงนั้นเดี๋ยวจะมีช่องให้กลับมาสะสมรอบใหม่ถ้ายังตอนนี้ก็สำหรับคนที่มีอยู่อาจจะยังถือต่อได้อยู่นะครับถ้าจะมองรับเงินปันผลแล้วก็ย่อลงมาสัก107 108ค่อยเป็นแนวรับเพิ่มว่าคิดว่าช่วงสั้นด่านแนวต้านแถว115 บาทบวกลบตรงนี้น่าจะผ่านได้ยากอยู่แล้วก็ทรงของภาพ MACD ดูไม่ค่อยสวยนะถ้าใครกะว่าไม่ได้มองลงทุนรับปันผลอยู่แล้วเนี่ยอาจจะมองแถวนี้ขายก่อนก็ดีนะครับแล้วก็ไปรอถ้ามันย่อลงมาจริงอาจจะลงมาเท่าๆปันผลหรือลึกกว่าค่อยกลับไปซื้อเพิ่มเพื่อหาจังหวะในการ
ค่ะ
trading รอบใหม่น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีกว่าสำหรับ SCB นะครับ
ค่ะและไปที่ท่องเที่ยวบ้างค่ะของในตัวของ BA ล่ะคะสายการบิน บางกอกแอร์เวย์
ครับผม ได้ครับ ดูตัวของ BA ก็ภาพเป็น sideway เหมือนจะเป็นการออกด้านข้างอยู่นะครับกรอบการเคลื่อนไหวยังทรงๆตัวแถวโซนแนวรับ 15.3 15.4 แถวนั้นนะครับแล้วก็แนวต้านขอบ high ด้านบนอยู่ที่ 16.40 บาทนะครับใน choice ในตอนนี้ก็ยังคิดว่าถ้ามีอยู่ยังไม่หลุด 15.30 บาทเนี่ยยังคงถือเล่นอยู่ในกรอบนี้ได้นะครับ 15.3 ว่าลุ้นเด้งกลับขึ้นไปอาจจะได้สักบาทหนึ่ง 16.3.4 ตรงนั้นเป็นจุดแนว Take Profit แต่ถ้าเมื่อไหร่ยืนเหนือ 15.30 ไม่ได้อาจจะใช้สัญญาณตรงนั้นเป็นแนวขายแล้วกันก็ภาพของราคาดูขึ้นมาตอบสนองข่าวบวกในช่วงก่อนหน้านี้ละพอขึ้นมาแถว
ค่ะ
16 บาทกว่าๆดู indicator มันเหมือนขึ้นไม่ค่อยไหวนะครับพอเป็นภาพนี้ก็กลยุทธ์ในกรณีที่หุ้นยัง sideway ออกข้างแต่ indicator ดูย่อลงก็อาจจะต้องล็อกหาจุดขายไว้ในมุมมองของผมก็ 15.30 บาทเป็นแนวที่มีความสำคัญอยู่ไม่ต่ำกว่านี้ยังอยากจะถือก็ไม่เป็นไรก็รอขายแถวขายเดิมแล้วกันแต่ถ้ายืนไม่ได้หลุด 15.30 บาทลงมาใช้เป็นแนวขายจะเป็นขายล็อก profit ขาย cut loss อันนี้แล้วแต่สถานะของแต่ละคนละส่วนแนวต้านก็มองแถว high เดิมนะครับ 6.3.4 แถวนั้นครับ
ค่ะแล้วอย่าง AOT ล่ะคะ
ภาพคล้ายกับตัวของเมื่อสักครู่นี้ BA เลยแต่กรอบมันเหมือนจะค่อยๆยกขึ้นอยู่นะงั้นส่งเลยดูว่าตัวโลเนี่ยมันค่อยๆมีฐานยกสูงขึ้นมองจากตัวภาพ
ค่ะ
MACD ลงมาใกล้ๆเส้นศูนย์แล้วเหมือนจะตั้งฐานได้นะมองชุดที่แล้วตอน MACD มาใกล้ๆเส้นศูนย์ก็มีการดีดตัวกลับงั้นภาพตอนนี้ยังขอมองภาพสัญญาณในเชิงบวกแล้วกันโซนแนวรับสัก64บาทบวกลบแถวนั้นเนี่ยยังน่าจะใช้เป็น support ที่ดูแข็งแรงได้อยู่นะครับก็มองตรงนั้นเป็นแนวรับแรกแล้วกันลึกหน่อยก็สัก63 2แนวนี้อาจจะใช้เป็นแนวจุดซื้อลุ้นการดีดตัวครับและถ้าเป็นภาพตามคาดเป็น channel ที่ยกขึ้นเนี่ยโอกาสที่การดีดตัวชุดต่อมาอาจจะผ่าน high เดิมตรง67บาทขึ้นไปได้ก็อาจจะหวังกลมๆสัก 69-70 แถวนั้นนะครับส่งตอนนี้ก็65ถ้ามีอยู่ยังถือต่อย่อลงมาสัก64บาทก็ใช้เป็นแนว add เพิ่มนะกันแนวต้านก็ high เก่า67เบรกได้อาจจะหวังให้สัก6 2-3 บาทแถวนั้นนะครับ 69-70 เป็นเป้าถัดไปในตัว AOT ครับ
ค่ะแล้ว BEM ล่ะคะ
ตัวของเบมบ้าง
ค่ะ
เบมภาพก่อนหน้านี้เร่งตัวขึ้นมาแรงนะครับแล้วก็มาทำ high อยู่ตรง8.40 บาท หลังจากนั้นเริ่มมีการพักตัวลงมาคำว่าพักตัวเนี่ยสัญญาณเริ่มดูมีความเสี่ยงละไป MACD ก็ตัด Signal Line ลงมาใกล้ๆเส้นศูนย์เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นถ้าใครใช้5วัน10วันหรือว่า10วัน25วันเนี่ยมันทำท่าเหมือนจะเกิด death cross ให้เห็นนะครับภาพในตอนนี้อาจจะต้องเตือนระวังมากขึ้นแถว8บาทผมดูทรงไม่ค่อยสวยแล้วนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้อาจจะใช้แนวเนี้ยถ้าต่ำกว่า8บาทโดยเฉพาะถ้าปิดต่ำกว่าเนี่ยอาจจะใช้เป็นแนวขายล็อก profit ไว้ก่อนแล้วก็ดูจากทรงราคา
อืม
MACD เหมือนจะลงมาติดลบอะภาพดูไม่ค่อยสวยหลังจากที่เร่งตัวขึ้นมาไกลต่ำกว่า8มองต้านมองรับถัดไปประมาณไหนก็ 7.65 จนถึง 7.7 แถวนั้นนะครับอาจจะมีdownside อยู่แถวนั้นงั้นก็สัญญาณตอนนี้ใครมีอยู่ทุนต่ำถ้าเห็นยืนไม่อยู่ต่ำกว่า8หรือว่าแถวนี้ลดพอร์ตลงมาบ้างก็น่าจะเป็นเกณฑ์ที่ดีนะครับปิดต่ำกว่า8อาจจะเป็นสัญญาณลบมากขึ้นก็ใช้เป็นแนวปิดขายลดความเสี่ยงแล้วกันดูแล้วทรงเหมือนจะถอยมากกว่าดีดตัวขึ้นไปนะครับจะลบภาพลบตรงนี้ได้เนี่ยต้องยกตัวเหนือ8.20
ค่ะ
บาทให้ได้แต่ดูแล้วผมเลือก choice ลงมากกว่าขึ้นในตัวของเบมนะครับ
ค่ะอ้าวไปกันอีกตัวหนึ่งค่ะปตทสผค่ะ
อืม
ครับภาพของตัวสผ.ก็อย่างที่เกริ่นไปช่วงแรกเนาะเหมือนปกติน้ำมันขึ้นสผ.มันมักจะขึ้นด้วยแต่ตอนนี้กลับเป็นเลือกแกว่งออกข้างๆอยู่งั้นภาพของกรอบราคาก็ดูน่าจะเป็นทรงตามนั้นนะครับฐานพยายามยกขึ้นแต่ดูดีดตัวไม่ค่อยไหวก็แนวต้านสำคัญแถว155บาทชนมาหลายรอบแล้วยังไม่ผ่านเลยนะครับงั้นกรอบในตอนนี้ก็ยังเป็นภาพไซด์เวย์ก็คิดว่า
ค่ะ ค่ะ
range ประมาณนั้นนะครับคงยังไม่มีสัญญาณบวกในการเข้าไป take action หรืออะไรใหม่แล้วก็ มองในแง่กลับกันตอนนี้ทุกคนมองเห็นราคาน้ำมันขึ้นมันไม่ได้ปรับตัวขึ้นด้วย
ค่ะ
กลัวว่าถ้ามันมีข่าวร้ายหรือว่าข่าวอะไรมาที่กระทบให้ราคาน้ำมันมีการตกลงในช่วงสั้นเนี่ยอาจจะเป็น panic ได้เหมือนกันนะครับก็มองทางข่าวทางลบถ้ามีผลเข้ามาอาจจะมีมากกว่าก็ระวังไว้นิดนึงครับภาพทางเทคนิคก็บอกอย่างนั้นเพราะว่า
อืม ค่ะ
MACD มี negative divergence ครับราคาแถว155 MACD มันขึ้นไม่ค่อยไหวก็มองเชิงระวังแล้วกันซื้อเพิ่มดูไม่ค่อยชอบนะครับแต่ถ้าจะมองอยู่ในกรอบไหนก็โซนแนวรับตอนนี้อยู่ตรง147แนวต้านอยู่ที่155ก็น่าจะเป็น sideway อยู่ในกรอบนี้ไปแล้วก็อาจจะต้องระวังนิดนึงถ้าแถวแนวรับสำคัญตรง147ยืนไม่อยู่เนี่ยอาจจะเป็นภาพลบแทนนะครับก็เป็นตัว concern ตรงนั้นแล้วกันคือถ้ามองว่าระหว่างเบรกขึ้นกับเบรกลงออกจากกรอบเนี่ยโอกาสถอยหลุดกรอบน่าจะมีสูงกว่าครับแต่ณตอนนี้ยังไม่เห็นภาพนั้นนะก็เล่นอยู่ใน swing trade แถวที่ว่า147กับ155เป็นแนวรับแนวต้านอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ CPN ค่ะ
ภาพของตัว CPN ก็ดูย่อลงมาใกล้ๆฐานเดิมนะครับอาจจะเป็นจังหวะสำหรับคนที่มองภาพกลางๆว่าข่าวลบอะไรคงจะยังไม่ได้มีเข้ามานะครับแล้วก็ภาพในชุดที่แล้วหลังจาก sideway ออกด้านข้างแถวบริเวณโซนแนวรับ 62-63 ก็มีการดีดตัวกลับขึ้นไปแต่ภาพคงคล้ายๆกับตัวตลาดนะดูขึ้นคงไม่ได้ไปไกลอะไรมากนักแต่ฐานในแถวนี้ก็น่าจะเป็นแนวรับในจุดหนึ่งนะครับก็เอาเป็นตัวจุด
ค่ะ
support แนวแรกแล้วกัน62-63 บาทแถวนี้อาจจะใช้เป็นจุด แบกรับลุ้นซื้อแถวขอบล่างเพื่อลุ้น rebound กลับขึ้นไปโซนแนวต้าน 65 แล้วก็ high เก่าสัก 67.50 บาทแถวนั้นนะครับอะไรที่มองว่ายังดูน่าจะเป็นการเสียซื้อมากกว่าที่จะถือรอก่อนก็เริ่มเห็น MACD ตอนนี้มันดูสูงกว่ารอบที่แล้วแล้วก็ RSI เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ค่อนไปทางด้านล่างและทำท่าจะเหวี่ยงตัวหรือยกตัวกลับครับก็มองว่าอาจจะซ้ำภาพไปชุดที่แล้ว
ค่ะ
62 63 มีดีขึ้นไปแถวๆ67 ประมาณตรงนั้นได้นะครับผม
ค่ะแล้วก็มี ROJNA ด้วยค่ะ
ROJNA ตัวนี้ผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันนะเพิ่งเห็นว่ามันขึ้นมาค่อนข้างจะแรงแล้วก็ไกลอยู่ก็น่าจะเป็นนิคมที่โดนขับเข้ามาเล่นนะครับทรงของราคายังดูเก่งกว่าตลาดนะครับแล้วก็ภาพของราคายังเดินหน้ายกตัวสูงขึ้น
ค่ะ
indicator มีเตือนเรื่องของ RSI อาจจะดูลอยสูงไปสักนิดนึงแต่ก็ยังไม่ได้มีการถอยตัดลงมาแรงๆนะครับสัญญาณในตอนนี้ยังพอที่จะ let profit run ได้อยู่นะครับ
ค่ะ
แนวที่อาจจะใช้เป็นแนวระหว่างช่วงสั้นก็มี low ตรง7.15 บาทเป็น support สำคัญถ้ายังไม่หลุดต่ำกว่านี้เนี่ยอาจจะมองเป้ากลมๆสัก8บาทบวกลบแถวนั้นนะครับต่ำกว่า715ลงมาก็จุดนี้อาจจะแบ่งทำรอบไว้หน่อยนึงแล้วก็ไปรอซื้อกลับเพิ่มอีกทีนึงก็ถ้าหลุด7.15 บาทแนวรับถัดไปผมมองไว้ที่6.70 บาทนะครับตอนนี้ก็สัญญาณเทรนหลักยังเป็นการปรับตัวขึ้นอยู่ช่วงสั้นมีตรง7.15 บาทเป็นแนวรับสำคัญยังไม่หลุดยังคิดว่าถือลุ้นขายแถวๆ8บาทแล้วกันนะครับต่ำกว่าก็ลดน้ำหนักลงมารอซื้อเพิ่มแถวสัก 6.65 จนถึง 6.7 แถวนั้นครับ
ค่ะ แล้วก็มีโรงเรียนนานาชาติอะค่ะ SISB ค่ะ
อืม โอเคครับมาดูภาพของ SISB บ้างอันนี้คงว่าตามทิศทางของเทคนิคแล้วกันนะครับเทรนก่อนหน้านี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเนาะยก low ยก
ค่ะ ค่ะ
high ขึ้นมาตลอดเลยพอขึ้นไป สูงสุดแถวสัก 45 บาท indicator มันขึ้นไม่ทันนะ MACD มันเริ่มตัด Signal Line ลงมาเรียกว่า MACD ตัดลงก่อนที่ราคาจะขึ้นไปทำ high แล้วก็เป็นภาพเชิง negative นะครับแล้วก็สัญญาณราคาหลังสุดเนี่ยถ้าตามเทรนของผมมันหลุด 41 บาทลงมานี่มันเป็นภาพการหลุดเทรนขาขึ้นนะ
อืม
อาจจะเป็นภาพที่เป็นเชิงลบนะครับก็มีความเสี่ยงเหมือนกันที่อาจจะมีการย่อตัวลงมาหลังจากที่ขึ้นมาค่อนข้างจะไกลครับโดยปกติถ้ามันเป็นรอบยาวๆเนี่ยการถอยถ้าหลุดเทรนตรงนี้เริ่มหลุดแถว 41 ตอนนี้ก็ปรับเป็นสัก 40 ก็ได้ครับถ้ายังต่ำ 40 บาทออกมาอีกเนี่ยอาจจะมองเป็นแนวขายลดพอร์ตลงมาก่อนนะแนวรับถัดไปจะอยู่ที่
ค่ะ
37 แล้วก็ 35 บาททรงดูแล้วเหมือนจะถอยนะครับก็ให้ภาพเชิงระวังจาก MACD ที่ถอยลงมาแล้วก็แท่งราคาต่ำเส้นค่าเฉลี่ยเริ่มหลุด up trend line ด้วยนะครับในตัว SISB ครับ
ค่ะอีกตัวหนึ่งนักลงทุนก็ถามมาค่ะนั่นก็คือ DIF ค่ะ น่าลงทุนไหมคะตัวนี้ DIF กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน
ได้ครับผมก็ทุกครั้งเวลาที่จะพูดถึงกองพวก
อืม
REIT หรือพวก <coughs> ลงทุนรับเงินปันผลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะย้ำเสมอนะว่าเทคนิคอาจจะช่วยได้ยากนิดหนึ่งเพราะมันไม่ได้วิ่งซื้อขายบน volume การซื้อขายที่บน demand supply นะครับเป็นเรื่องของประเด็นข่าวซะส่วนใหญ่แต่ภาพของราคาในตอนนี้ถ้าดูสัญญาณสั้นๆ
ค่ะ ค่ะ
การทำแท่งเขียวแดงแรงขึ้นมาก็น่าจะเป็นภาพเชิงบวกอยู่นะแต่การที่จะเข้าไป trading อาจจะต้องมองข่าวเป็นตัวประกอบด้วยไม่รู้ว่าวันนี้จะมี <coughs> โทษครับข่าวบวกอะไรแต่จากแท่งราคาผ่านแนวต้านก็ทรงยังมีสิทธิ์ขยับขึ้นต่อนะครับต้านใกล้ๆอยู่ตรง7.90
ค่ะ
บาทนะครับผ่านได้ก็อยู่สัก8.10 บาทแถวนั้นแล้วก็ถ้าวันนี้ดีดตัวกลับขึ้นมาแล้วถ้าทรงจะไปต่อเส้นค่าเฉลี่ย5วันตรง 7.6 ไม่ควรจะถอยต่ำลงมาอีกนะถ้าอย่างนั้นก็มีโอกาสที่จะพลิกกลับตัวก็ภาพโดยรวม 7.6 ไม่หลุดถือรุ่นอาจจะมองกลมๆสัก8บาทบวกลบแถวนั้นก่อนแล้วกันครับ
ค่ะงั้นขออีกสักหนึ่งตัวค่ะ Advance ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ Advance
ได้ครับ จริงๆก็มองว่าก่อนหน้านี้น่าจะเป็นการยกขึ้นได้นะแต่มันไม่มีการปรับตัวกลับขึ้นไปสัญญาณในตอนนี้ก็ยังเป็นการย่อหรืออ่อนแรงลงมาก็พยายามมองแถวๆฐานเก่า200 บาทบวกลบเป็นแนวรอจังหวะเข้าสะสมเพิ่มนะกันถ้าลงไปแถว200แล้วดีดตัวกลับในชุดหลังสุดเนี้ยถ้าเกิดขึ้นครับก็คิดว่ามีโอกาสที่จะเป็น
ค่ะ
divergence ขึ้นมาได้ถ้ายังก็ยังเป็นภาพที่ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับมันเลนตอนนี้ก็อาจจะมองส่วนต่างสัก 5-6% รอ200ใกล้ๆบวกลบแถวนั้นเป็นแนวซื้อครับดีดตัวขึ้นมาก็แนวต้านด้านบนอยู่สัก210
ค่ะ
212 บาทอาจจะเล่นอยู่ในกรอบนี้ไปก่อนก็สัญญาณราคายังเป็นการซึมตัวลงนะครับหายังเตี้ยลงต่อเนื่อง Low ยังไม่ได้ทำ low ใหม่ก็เลยยังเป็นจุดที่ขอลุ้นแถว low เดิม200ยืนได้ลุ้นดีดตัวขึ้นมาสัก210 212ก่อนนะครับคงมีกรอบให้เล่นประมาณนี้ในตัว Advance ยังไม่เห็นภาพฟื้นตัวชุดดีๆของ
ค่ะ
Advance เกิดขึ้นครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะพี่เปรมสุข
อ่ะ ขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ได้ครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมเอ้า